สมัยพุทธกาลนี่ กุลบุตรออกจากตระกูลและออกบวช เพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร พอออกบวช ก็ทีเดียวเลยจ้ะม้วนเดียวจบเลย แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานนะ ซึ่งมาจากหลากหลายทางนะจ๊ะ ที่ บางท่านก็ บุญเก่า ตามมาส่งผล อย่าง สารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ ตอนเป็นคฤหัสถ์ ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อโกลิตะกับอุปติสสะครับ
ท่านอุปติสสะกับท่านโกลิตะ ก็เป็นคนหนุกหนานนะ เที่ยวที่ไหนอะไรต่างๆหนุกหนาน แล้วก็เป็นเพื่อนคู่หูกัน ไปเที่ยวดูกัน ร้องรำทำเพลงอะไรก็ไปด้วยกัน อยู่ๆมาวันหนึ่งบุญเก่าได้ช่องส่งผล อยู่ๆก็ เกิด เบื่อหน่ายขึ้นมา เบื่อหน่าย แล้วก็เกิดดวงปัญญาว่า ชีวิตที่ผ่านมาโดยเฉพาะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มัน ไม่มีแก่นสารเลยเนี่ย เกิดเบื่อหน่ายไม่เห็นประโยชน์ และเกิดธรรมสังเวชเนี่ย เบื่อหน่าย ต่างก็นิ่ง ด้วยกันทั้งคู่ คือเบื่อหน่ายพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายนะ ไม่ได้นัดหมายเลยเนี่ย ต่างก็นั่งนิ่งๆจนกระทั่งหันมาถามซึ่งกันและกันนะ เอ๊ะท่านอุปติสสะ ทำไมวันนี้ดูไม่ค่อยร่าเริงเลยเนี่ย ทำไมดูเฉยเมย กับสิ่งที่เห็นทุกทีเห็นร่าเริงน่ะ แล้วท่านล่ะโกริตะ ทุกทีท่านก็ร่าเริง วันนี้ท่านทำไมท่านไม่บันเทิงใจเลย เห็นท่านนั่งเฉยๆแล้วก็บอก ความรู้สึกที่ตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายเหมือนกัน ว่าเห็นดูแล้วมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรไม่เกิดประโยชน์เลยเนี่ย มันก็งั้นๆน่ะ ผมก็เหมือนกัน มันเบื่อ นี่นะ มันน่าเบื่อแล้วออกบวชดีกว่า อันนี้ก็มาทางนะอันนี้บุญเก่าได้ช่อง พอบุญได้ช่องปั๊บมันเบื่อ แต่เรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ว่าจริง ขนาดครูไม่ใหญ่ยังไม่ได้มีบารมีอย่างท่านนี่นะ แปลกดีนะช่วงก่อนใกล้ๆใกล้ๆที่จะบวชนะ ไอ้ที่เคยหนุกหนานนี่นะ <laughs> มันว่างเปล่านะ ครูไม่อยากจะเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ได้ดี แม้จะอาจจะไม่เหมือนท่านทั้งหมดนะ แต่โดยส่วนตัวนะ ตรงไหนนี่มัน ไม่เห็นหน้าหนุกหนานตรงไหนเลย ก็นั่งชะบือชะบือกันนะ <laughs> ชะบือชะบือ <laughs> มันนั่งเฉยๆเอ๊ะมัน ไม่หนุก <laughs> แปลก แต่ก็ไม่ถึงกับที่นี่ขัดข้องหนอก็ไม่ถึงเลยนั้น <laughs> แต่ว่า อารมณ์จะน้อมมา ทาง ท่านทั้งสองนะ นี่ไม่ใช่เอาตัวเองไปเทียบบารมีกับพระอัครสาวกซ้ายขวานะจ๊ะ แต่ว่าที่เป็นเนี่ยบางส่วนเป็นอย่างเงี้ย เอาส่วนตัวอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่า ช่วงนั้นเป็นอย่างนั้นจริงมันเบื่อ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  <laughs> ไปตรงไหนก็เบื่อเบื่อ เบื่ออะไรก็ไม่ทราบนะ มันเบื่อเบื่อมันเฉยเฉย คุณยายท่านคงเห็น ออกอาการกันนะ บวช ครับ หยิบปฏิทินมาเลือก27 สิงหาคม ขึ้น15 ค่ำ15 ค่ำเดือน 9เดือน 9ยังไม่รู้
ใช่ครับผม
พรรษาหลัง เอาบวชไปนี่ คนมาบวชไม่กี่คนเลยอ่ะ ปุ๊บปั๊บ <laughs> ตัดสินใจฉุกละหุด บางท่านก็มาแบบขัดข้องหนอ อย่างท่าน ยสกุลบุตรใช่ไหมจ๊ะ ทั้งที่เป็นบุตรเศรษฐี มันน่าชีวิตน่าจะลงตัวนะ เพราะว่ามีทุกอย่างบำรุงบำเรออย่างดี ปรนเปรออย่างดี ราวกับชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ถึงเวลาอยู่ๆก็ ไม่ไหว ที่นี่ขัดข้องอย่าง <laughs> มันวุ่นวายจังเลยที่นี่วุ่นวายเนาะ วุ่นวายวุ่นวายโอ้ เดินออกจากบ้านเลยสมบัติขยาวก็เอาไป วุ่นวายวุ่น เดินลำพึงมาเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูสิว่า ท่านเป็นบุคคลเช่นไร ควรกับการเคารพกราบไหว้บูชาของเราไหม ท่านรู้ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ไปยืนดักคอยเลย ดักคอยเดินจงกรมอยู่ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เดินจงกรม เดิน เปลี่ยนอิริยาบถก็เดิน กลับไปกลับมาเพื่อ รอคอย ผู้มีบุญ ยสกุลบุตร ที่กำลังเดินลำพึงมาเรานึกถึงภาพยสกุลบุตรที่เดินลำพึงนี่ถ้าใครเห็นตอนนั้นมันจะรู้สึกไง ถ้าภาษาชาวบ้านปกติหรือเปล่าเนี่ย เป็นอะไร มีอะไรทำให้ ขัดข้องหรือ ถ้าใครอยู่แถวๆนั้นนะ เพราะไม่เข้าใจก็ก็ทุกอย่างก็ดูเพียบพร้อมหมดเลยนะ ลูกสมบัติหรือทรัพย์สมบัติหรือคุณสมบัติหรือ บริวารหรือทุกอย่างพร้อมหมด พ่อแม่ก็พระนวนอเอาอกเอาใจ ชีวิตมันก็น่าจะลงตัวอยู่ๆก็เดินออกมา โอ้โหมาปลื้ม ยสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายโอ้ ไอ้ใครได้เรียกชื่อเราได้เนี่ย เรียกถูกด้วย สมมติว่าหน้าชั้นเดินเดินไปเนี่ย ไปในป่าช้านะ ไม่เกี่ยว และเกิดมีพุทธบุตรที่ไปบำเพ็ญสมณธรรมที่นั่น ท่านอยู่ป่าช้าเป็นวัด ไอ้พวกนี้นี่ ชอบคิดอะไรก็ไม่รู้ แล้วเกิดทักงี้เนี่ยปลื้มไหม ขนหนาวลุกไหม นี่นะ ลุกเลยนะ ออกบวชดีกว่าไง ยสะเรียกชื่อก่อน เอ๊ะ มีทำไมรู้จัก ดูโอ้ ลักษณะมหาบุรุษ เต็มตาประโยคถัดไปอีกที่นี่ไม่วุ่นวายจ้า ที่นี่ไม่วุ่นวายอ่ะกำลังแสวงหาเลย ว่าที่ไหนไม่วุ่นวายนี่นะ เราจะสอนให้ ทำไงจะไม่วุ่นวายได้พูดภาษาชาวบ้านนะ ไม่ใช่หมายความว่าขาดความเคารพในพระบรมศาสดาไม่ใช่นะจ๊ะ เราจะได้สื่อสารกันได้เข้าใจง่ายนี่ไง เนี่ย บางท่านก็ออกจากตระกูลนี้อภราชาเนี่ย พระมหากัปปินะนี่ออก จากราชสมบัติเพราะอะไรนะจ๊ะ
ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วก็เลยออกบวชครับ
คือชีวิตการเป็นพระราชาเหมือนมีธุลีในดวงตาเนี่ยโอ้ ไม่เห็นมีใครมาร้องสุขเลย มีแต่มาร้องทุกข์ แถมมีระฆังเตรียมไว้ให้ร้องทุกข์ด้วย ที่หน้าพระราชวังนะ เอ๊ะไม่ยอมหยุดเลย นี่นะจ๊ะ ตอนเพลก็ยังตีครั้งหนึ่งที่วัด ที่หน้าพระราชวังตีกันตลอดเวลา <laughs> มันอย่างนั้นนะ เอาไม่คิดไปแปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกนะ ไปตลอดเวลาเลยอย่างนั้น แปลว่าโอ้เมื่อพระองค์ทรงเป็นพระราชาก็ ต้องทำหน้าที่ คอยดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพระสงฆ์นิกร แต่ก็ถึงจุดอิ่มตัวเข้ากับเอาเรื่องเหมือนกัน โอ้ที่นี่ก็วุ่นวายเนาะ <laughs> แต่ว่าแล้วเราจะไปที่ตรงไหนเนี่ยนี่อีกตรงนึงก็คือคงนึกอยู่ในใจนะในพระทัยของพระองค์ก็คงนึกนะ แล้วที่ตรงไหนมันไม่วุ่นวาย แม่บุญเก่าได้ช่อง ได้ข่าว กิติศัพท์มีการมาเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บังเกิดขึ้นแล้วโอ้โห ขนหนาวลุกเหมือนกัน นี่นะจ๊ะ นี่ ขนหัวแตกเลย <laughs> เกิดปิติ โอ้โห แล้วก็ออกบวช นี่ก็มาอีกแบบหนึ่ง เนี่ยในหลายๆแบบหรือท่านชฎิลเศรษฐีท่านโชติกาเศรษฐี <laughs> สมบัติตักไม่พลองงิบไม่ไหวเนี่ย มันเบื่อ <laughs> มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ <laughs> ชาวบ้านก็ยังตักพร่องมั่ง นี่โอ้ไม่มีช่องว่างให้พร่องเลยเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็มงี้ไม่ไหวนะเบื่อออกบวชดีกว่าอย่างนี้ก็มี ก็หลายๆลักษณะกันอย่างนี้เนี่ย คือบุญเก่าได้ช่อง เหมือนกองพันสถาปนานี่นะแค่ได้ทราบข่าวปั๊บมาเลย นี่จ้ะ ก็รู้นะมาบวชที่นี่เนี่ย มันจะหนักหนาแต่ไม่ถึงสาหัส แต่ว่าใจสู้สักอย่าง